งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 20 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 21 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน 2558 พบว่ามีประชาชนผู้รักการอ่านให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก เหมือนดังเช่นทุกปี โดยหนังสือที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในหมู่เยาวชน นอกเหนือจากการ์ตูนและนวนิยาย นั่นคือหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย สืบเนื่องจากแนวคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการส่งเสริมให้เยาวชนของชาติ ศึกษาและเข้าใจประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เกิดความหวงแหนแผ่นดินเกิด ที่บรรพบุรุษเสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไว้จนถึงทุกวันนี้ ประชาชนคนไทยทุกคนจึงต้องดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป นายคูณเกษรแย้มเจ้าพนักงานธุรการกรมศิลปากร เปิดเผยว่าหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จัดทำขึ้นเพียง 10,000 เล่ม ขณะนี้แจกและจำหน่ายไปจนหมดแล้ว แต่ยังคงมีประชาชนให้ความสนใจ ถามหาหนังสือเล่มนี้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะหนังสือเล่มที่มีลายเซ็นของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีเพียง 80 เล่ม ก็ถูกจำหน่ายจนหมดแล้วเช่นกัน
ปีนี้เป็นขายดีเป็นพิเศษ เพราะว่ามีหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่นายก ให้นำมาจำหน่ายรัฐมนตรีนำมาจำหน่ายเนี่ย มันมีเนื้อหาที่เยาวชนให้ความสนใจ จากบูธที่ไม่เคยมีเยาวชนเข้ามาดูมีแต่ พวกนักเขียนผู้ใหญ่ตอนนี้มีเด็กมัธยมเด็กประถม เข้ามาซื้อหนังสือเล่มนี้ กลายเป็นว่าบูธกรมศิลป์ปีนี้นะครับเป็นบูธที่ฮอตมาก หนังสือขายดีมากเพิ่มขึ้นยอดเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
โดยหนังสือเล่มนี้นำเสนอเนื้อหาให้ผู้อ่านได้ทำความเข้าใจถึงความเป็นมาของคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และพัฒนาบ้านเมืองมาจนถึงปัจจุบัน เรียงลำดับตามระยะเวลา เริ่มจากสมัยก่อนสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ซึ่งเรียบเรียงโดยนักวิชาการ จากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม โดยรัฐบาลเป็นผู้มอบหมายให้จัดพิมพ์ขึ้น สำหรับหนังสือประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้อ่านยากหรือน่าเบื่อเหมือนที่หลายๆคนคิด อย่างน้องธนธรรมวัยตรวจโรค นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย เล่าว่าเขาชอบศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะรู้สึกสนุกและได้เข้าใจความเป็นมาของเรื่องราวในสมัยนั้น ทั้งยังรู้สึกเพลิดเพลินกับการจินตนาการไปด้วยระหว่างการอ่าน
ประวัติศาสตร์ไม่น่าเบื่อครับถ้าคนเรามีจินตนาการอ่านไปด้วยและจินตนาการตามไปอะไรอย่างเงี้ยครับ จินตนาการตามไปอ่านไปด้วยจะเปิดความสนุก ขึ้นมาครับ เหมือนเราดูหนังพระนเรศวรอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราอ่านไปแล้วนึกภาพตามไปอย่างเงี้ย เราจะสนุกด้วยตัวเราเอง
รัฐบาลได้ส่งเสริมประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้มีความสนใจและรักการอ่านมากยิ่งขึ้น เพื่อถือเป็นการเพิ่มพูนสาระความรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆที่สนใจ หรือเพื่อผ่อนคลายและความบันเทิง ซึ่งสำหรับหนังสือที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย นับเป็นหนังสืออีกหนึ่งประเภทที่คนไทยควรอ่าน ในฐานะที่เป็นพลเมืองของชาติ จึงควรต้องมีความเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างถูกต้อง